สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Prime Sports นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรองเท้าแบด Mizuno นะครับ ก่อนไปรับชมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนก็ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ ถ้ากดกันแล้วก็ไปรับชมกันเลย ตัวนี้เป็นรองเท้าแบด Mizuno ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เป็นตระกูลที่ เบาคล่องนะครับ เป็น Mizuno Wave Fang Zero II นะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้มีเทคโนโลยีใหม่เข้ามาแล้วครับ เป็น Mizuno Energy นะครับนี่นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูตัวรองเท้ากันก่อนเลยนะครับ รองเท้าเป็นสีแดงแดงอมส้มนะ สวยมากสวยมากนะครับ นะฮะ ผมว่า หน้าตาก็ไม่ได้หนีจากตัวเก่ามากนะครับ ไม่ได้หนีจาก ตัวหนึ่งมากนะฮะ Zero หนึ่งนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันพิเศษตรงที่มันนุ่มขึ้นและเด้งขึ้นนะฮะนี่ เดี๋ยวผมให้ดูรอบๆรองเท้ากันก่อนเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นคู่มือนะครับ คู่มือ JP นะครับ รองเท้าเป็น JP เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า รายละเอียดนะครับ ตัวรองเท้าเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็ เป็นผ้านะครับ เป็นผ้านะฮะ เป็นนิตนะครับ เป็นด้ายถักนะซึ่งมันจะทำให้ใส่สบายมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีความยืดหยุ่น มากขึ้นกว่าเดิมนิดหนึ่งนะนิดหนึ่งหน้าเท้าเป็น 3E นะครับ หน้าเท้ากว้างนะครับ กว้าง แต่ก็ไม่ได้กว้างสุดนะ ถ้าสุดต้องเป็น 4E นะครับ กว้างสุดเนี่ยนะฮะ ตัวโลโก้เป็นสีทองนะครับ สีทอง สีทองนะครับ ไม่ใช่สี เงินนะฮะ สีทองนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น วัสดุยางๆหน่อยนะครับ Fang Zero นะ ส่วนตัว ลิ้นรองเท้านะครับ ผมดึงออกมาก่อน ลิ้นรองเท้าก็จะเป็น slip-on นะครับ slip-on ไม่มีลิ้นรองเท้าเหมือนตัวแรกเลย เหมือนตัวแรกเลยนะฮะ ไม่มี slip-on นะครับ อันนี้ insole ก็เป็นแบบนี้นะ นะครับ insole ก็โลโก้สีทองนะ ด้านในนะครับข้างเท้าด้านในก็โลโก้สีทองนะครับตัวที่ใช้ลากเท้าเนี่ยนะครับด้านในเป็นยางนะครับด้านในเป็นยาง นะแล้วก็ติดไอ้อะไร PU บางๆ ก็ไม่บางมากนะก็เป็นแบบผิวสักๆหน่อยนะครับ นะฮะ ไว้ใช้ลากเท้าคือป้องกัน2ชั้นเลย นะครับป้องกัน2ชั้นเลยเพราะว่าด้านในเนี่ยเป็นผ้านะครับเป็นผ้าเขาก็เลยต้องใส่ยางเพิ่ม เพื่อเป็นโครงรองเท้านะขึ้นมาถึงนี่เลย นะ มาถึงนี่เลยนะครับแล้วก็มียาง PU ไว้ตรงข้างด้านหน้านะครับ เวลาเราใช้ลากเท้าด้วยนะครับ ตัวพื้นนะครับตัวพื้นก็จะเป็นแบบนี้ นะฮะ แต่ที่มันพิเศษตรงที่ เป็น Energy นะครับ Mizuno Energy เนี่ยก็คือเขาใส่ ถ้านึกภาพง่ายๆก็คือเหมือนกับตัว Power Cushion ของ Yonex นะครับที่ใส่มา ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับตัวนี้นะฮะเป็น Energy ของ Mizuno คือตอนนี้เป็นวัสดุที่ดีที่สุดแล้วนะครับ ด้านหน้าเป็น Energy นะครับความนุ่มเพิ่มขึ้นอีก 15% นะครับใส่มาด้านหน้าด้วยนะเมื่อก่อน Mizuno จะไม่มีตรงนี้นะ นี่ใส่มาด้านหน้าด้วย Energy นะครับ นุ่มขึ้น 15% แล้วก็เด้งขึ้นอีก 17% นะครับนะฮะ คล้ายๆกับตัว Power Cushion ของ Yonex นะครับที่ ตัว Plus นะฮะ นะครับ ด้านหลังนะครับด้านหลังเป็น Energy Core นะครับ Energy Core นะฮะซึ่งมันมีความนุ่มเพิ่มขึ้น 56% เมื่อทำงานร่วมกับเวฟนะครับ ตัวนี้ยังใช้เวฟอยู่นะ ใช้เวฟอยู่นะครับแต่ว่าใส่ Energy Core เข้ามา ด้านหลังเนี่ยจะนุ่มขึ้นแล้วก็เด้งขึ้นเยอะมากนะครับเยอะมาก นะครับ คือมันเป็น Mizuno รุ่นใหม่ที่ มันนุ่มขึ้นนะครับนุ่มขึ้นจากเมื่อก่อนเนี่ย Mizuno จะเน้นคล่องตัวและก็เบานะครับ มา Fang Zero เนี่ยนะครับ จะเพิ่มความนุ่มเข้ามานะครับเพื่อนๆน่าจะชอบกันนะผมว่า นะครับเพราะว่า Mizuno เนี่ยเขาเน้นคล่องเน้นเบาอยู่แล้วนะครับแล้ว เพิ่มความนุ่มขึ้นมาแล้วก็เด้งขึ้นอีกโอ้โห ทีนี้ วิ่งกันมันละ <laughs> เดี๋ยวผมจะชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับ อันนี้เป็นไซส์28 เซนนะครับ28 เซน ชึบ หนัก384 กรัมนะครับ384 กรัมในไซส์28 เซนนะครับก็ถือว่า ไม่หนักไม่เบานะครับไม่หนักไม่เบานะฮะตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่ อาจจะลองท็อปสุดนะครับเอาลองท็อปสุดก็ตัว ท็อปสุดเขาก็เป็น Fang Pro นะครับ Fang Pro อันนี้ก็ ลองลงมานิดๆนะฮะนี่นะครับ ที่เขาทำไอ้ลิ้นรองเท้าที่เป็น slip-on เนี่ยคือต้องการความใส่สบายนะครับใส่สบายแล้วก็ คล่องตัวมากขึ้นนะครับ มันน่าสนใจนะเพราะว่าเขาใส่ Energy มานะครับเป็นตัวเทคโนโลยีใหม่ของ Mizuno ที่ดีที่สุดความนุ่มความเด้งที่เพิ่มเข้ามากับ Wave นะเมื่อก่อนจะมีแต่ Wave อะทีนี้ใส่โฟมเข้ามาด้วยนะครับใส่โฟมเข้ามาด้วยนะฮะก็ใครสนใจก็ inbox กันเข้ามาได้นะครับที่ร้าน Prime Sport นะครับผมจะวางลิงก์ไว้ด้านล่างนี่นะครับก็ใครสนใจ inbox กันเข้ามาได้เลยนะครับวันนี้ ขอจบการรีวิวนะครับ Mizuno Wave Fang Zero II jp นะครับแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ